ทหารที่รออยู่ด้านนอกก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น จึงทำให้คิดว่าเจอข้าศึก ผู้บังคับบัญชาจึงส่งทหารเข้าไปอีกทันที ผ่านไปอีกไม่กี่อึดใจ ทหารกลับวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิตและอุทานว่าสัตว์ประหลาด ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองสี่แปดห้า ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยตกอยู่ในสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีกองทัพญี่ปุ่นได้เข้ามาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจำนวนมาก เพื่อสร้างฐานทัพสำหรับจู่โจมกองทัพอเมริกา และพันธมิตรในภาคพื้นเอเชียในพม่า เนื่องจากกาญจนบุรีมีสภาพเป็นป่าหนาทึบ สามารถหลบหนีฝ่ายตรงข้ามได้ง่าย ทหารญี่ปุ่นใช้เชลยสงครามที่จับมาได้สร้างทางรถไฟ ผ่านแม่น้ำแคว เพื่อลำเลียงอาวุธได้อย่างสะดวกไปยังพม่า ว่ากันว่ากว่าที่จะสร้างสะพานสำเร็จนั้น ต้องสังเวยชีวิตของเชลยศึกสงครามไปหลายหมื่นคน แถมยังเกิดโรคระบาดอย่างไข้มาลาเรียที่ฆ่าชีวิตเชลยที่สร้างทางรถไฟเป็นจำนวนมหาศาล เนื่องจากความหนาทึบของป่า จนมีคำกล่าวเปรียบเปยถึงผู้ที่เสียชีวิต จากการก่อสร้างทางรถไฟ แสนยากลำบากสายนี้ว่า หนึ่งไม้หมอนรถไฟแทนชีวิตที่เสียไป เพื่อนๆไปเที่ยวก็ลองนับดูนะครับว่ากี่ไม้หมอน นั่นคือจำนวนชีวิตของคนที่เสียชีวิตไปนะครับ
มาถึงเรื่องตำนานงูยักษ์ นอกจากภัยโรคระบาดที่มาจากยุงแล้ว ป่าที่รกทึบยังเป็นที่อยู่ของสัตว์นักล่ามากมาย ที่ออกมาล่ามนุษย์ แล้วนำกลับเข้าไปกิน แต่ทว่ากองทัพญี่ปุ่นได้ตั้งฐานที่พักเข้าไปอยู่ในป่าที่รกทึบลึกเข้าไป ซึ่งไม่มีชาวบ้านคนอื่นเคยเข้ามาก่อน เพื่อตั้งฐานทัพโจมตีทหารสหรัฐอเมริกา และคุ้มกันเชลย จึงต้องมีการจัดเวรยาม สิบถึงสิบห้า นายในเวลากลางคืน เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย และป้องกันเชลยหลบหนี
แต่บางคืนกองลาดตระเวนก็กลับมาไม่ครบ หายไปทีละสองสามคน เมื่อออกไปค้นหาจึงได้พบว่าข้าศึกอาจลอบเข้ามาโจมตี จึงได้จัดเวรยามให้เข้มงวดขึ้นไปอีกเท่าตัว แต่แล้วก็ยังเกิดเหตุการณ์เช่นเดิม คือมีทหารหายไป สองถึงสาม คน จนผู้บังคับบัญชาทนไม่ไหว รุ่งเช้าจึงจัดกองกำลังทหารหลายร้อย ค้นหาทหารที่หายไปจนกระทั่งเจอถ้ำแห่งหนึ่ง ถ้ำมีลักษณะเป็นโพรงลึก มืด และบรรยากาศหนาวเย็น ทหารจำนวนหนึ่งได้เดินสำรวจในถ้ำ ในระหว่างนั้นทหารที่รออยู่ด้านนอก ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น จนทำให้คิดว่าเจอข้าศึก ผู้บังคับบัญชาจึงส่งทหารเข้าไปอีกทันที ผ่านไปอีกไม่อีกอึดใจ ทหารกลับวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต และอุทานว่าสัตว์ประหลาดผู้บังคับบัญชากับทหารที่รอข้างนอกต่างก็แตกตื่น ในที่สุดผู้บังคับบัญชาก็สั่งให้ระเบิดถ้ำทิ้งซะ ระเบิดจำนวนมากถูกส่งมาให้ระเบิดถ้ำดังกล่าว งูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์มีความยาวหลายสิบเมตร พาร่างที่บาดเจ็บสาหัสเลื้อยออกมาจากถ้ำ พวกทหารที่อยู่ด้านนอกก็ไม่รอช้า พวกเขาก็นำยิงใส่งูยักษ์อย่างไม่ยั้ง จนมันสิ้นใจตาย พอตายทหารญี่ปุ่นก็หั่นมันออกเป็นชิ้นๆเพื่อล้างแค้นให้แก่ผู้ถูกกิน หลังจากนั้นก็เข้าไปสำรวจในถ้ำกลับต้องตกใจ เพราะเจอโครงกระดูกมนุษย์ และสัตว์มากมายนับร้อยที่อยู่ในถ้ำ ตำนานงูยักษ์กับทหารญี่ปุ่นก็ได้จบลงนะครับ แต่ยังมีคุณลุงปรีชาไมตรีรักษ์ เจ้าหน้าที่อาวุโสของสถานีรถไฟ ผู้ใช้ชีวิตที่กาญจนบุรีมาทั้งชีวิตเล่าต่ออีกว่า มีกระดูกงูตัวนี้ท่อนหนึ่งอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี แต่ปัจจุบันได้สูญหายไปแล้ว เพราะถูกขโมยไป น่าจะเอาไปขายให้กับเศรษฐีที่นิยมของแปลกๆ แต่คุณลุงก็ยังยืนยันอีกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
คลิปนี้ถ้าผมเล่าผิดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครั้งต่อไปนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ